เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเมื่อหมออาจรีเธอได้รับรู้ว่าวิญญาณที่เธอได้เห็นมาตลอดเป็นเพียงแค่ภาพหลอนที่เกิดจากยาอะไรบางอย่างที่สามีของเธอนั้นเป็นคนจัดให้ความลับที่หมอวันนั้นเคยปิดบังมาตลอดมันกลับย้อนมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งและหมอรีจะทำอย่างไรต่อไป
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกและไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าโฉมโฉดใน
Speaker, speaker.
อี พี ที่เจ็ด เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางซีรีส์มาสปอยทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมแบบละเอียดสามารถรับชมสดๆได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเวลาสี่ทุ่มตรงทุกๆวันเสาร์หรือสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play เรื่องราวโฉมโฉดใน อี พี ที่เจ็ด หลังจากที่หมอวันเขาได้รู้ว่าฟ้าคือนภาอดีตคนรักของเขาที่เคยมีลูกด้วยกันหมอวันจึงบอกกับฟ้าไปว่าเขานั้นรับไม่ได้และไม่ชอบเรื่องโกหกไม่ชอบที่ฟ้านั้นเป็นคนโกหกถ้าเริ่มต้นด้วยการโกหกยังไงมันก็ไปไม่รอดซึ่งก็ทำให้ตัวของฟ้านั้นเริ่มมีอาการคลุ้มคลั่งและบอกว่าเธอพร้อมจะยอมทำทุกอย่างเพื่อหมอวันไม่ว่าหมอวันนั้นต้องการอะไรเธอพร้อมจะทำให้แต่หมอวันก็ยืนยันว่าเขาขอเวลาสักนิดเพราะว่าเขานั้นรับเรื่องนี้ไม่ได้หลังจากนั้นหมอวันเขาก็นึกย้อนไปในเมื่อเจ็ดปีก่อนในวันนี้หมอวันนั้นมาคุยกับฟ้าเรื่องที่ฟ้าไปบอกเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาให้กับหมอรีได้รู้ซึ่งหมอวันนั้นก็บอกว่าให้ฟ้านั้นกินยาตามกำหนดที่หมอรีนั้นจัดให้และให้เธอนั้นอยู่เงียบๆอย่าบอกเรื่องนี้กับใครและเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันขณะที่หมอวันกำลังจะขับรถออกไปจากโรงแรมที่เขามาเจอฟ้าเขาได้หยิบประวัติของนภาหรือฟ้าในอดีตขึ้นมาดูและเขาก็มองขึ้นไปด้านบนเขาก็เห็นว่าฟ้ามายืนจ้องมองเขาตรงระเบียงห้องหมอวันจึงรีบขับรถหนีออกไปเรื่องราวตัดมาที่หมอรีซึ่งหมอรีเธอโทรไปหาหมอรุ่นน้องของเธอที่ฝากให้ช่วยเช็คยาที่หมอวันนั้นให้เธอทานแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบหมอรีเธอจึงตัดสินใจว่าเธอจะต้องการพิสูจน์ว่าไอยานี้มันคือยาอะไรกันแน่และเป็นอย่างที่เธอคิดไว้หรือเปล่าหลังจากนั้นหมอรีเธอก็ไปเข้าครัวเพื่อทำพายให้กับสามีและลูกของเธอได้กินขณะนั้นเองป้านวลก็เดินเข้ามาหมอรีจึงฝากกับป้านวลไปว่าถ้าหมอวันกลับมาก็ให้อุ่นพายให้กับหมอวันด้วยส่วนตัวของเธอนั้นจะกินชิ้นเดียวกับน้องของขวัญและจะทานยาแล้วก็จะเข้านอนเลยซึ่งก่อนที่หมอรีนั้นจะเดินออกไปเธอก็หันมามองที่พายที่เธอทำเหมือนว่าเธอนั้นทำอะไรกับมันหลังจากนั้นหมอรีเธอก็ไปคุยกับน้องของขวัญที่กำลังนั่งวาดรูปอยู่ซึ่งน้องของขวัญนั้นวาดรูปครอบครัวของเธอแต่นั่นมันกลับมีอะไรบางอย่างที่ผิดแปลกไป คือรูปที่ว่ามีหมอวันน้องของขวัญและฟ้าที่ยืนจับมือกันสามคนส่วนหมอรีกลับนอนอยู่บนเตียงเธอจึงถามไปว่าทำไมน้องของขวัญถึงวาดแบบนี้น้องของขวัญจึงบอกไปว่าก็พี่ฟ้าเป็นคนบอกให้วาดแบบนี้ให้วาดคุณแม่นอนอยู่ไกลๆเพราะว่าคุณแม่นั้นป่วยทั้งหมอรีและป้านวลที่เพิ่งเดินมาก็รู้สึกเอะใจว่าทำไมฟ้าถึงให้ทำเช่นนั้นหมอรีจึงบอกกับน้องของขวัญไปว่าต่อไปหมอรีจะไม่ต้องไปนอนแบบนั้นอีกแล้วเพราะเธอใกล้หายแล้วซึ่งน้องของขวัญนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากแต่น้องของขวัญก็บอกไปว่าพี่ฟ้าบอกว่าคุณแม่นั้นใกล้จะตายซึ่งหมอรีกับป้านวลก็บอกว่าไม่ใช่หลังจากนั้นหมอรีก็พาน้องของขวัญมาเข้านอนหลังจากที่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเธอจึงบอกกับน้องของขวัญไปใหม่ว่าครอบครัวของเรามีเพียงแค่เธอหมอวันออนและเอมจิตทั้งหมดนั้นมีเพียงแค่สี่คนส่วนฟ้านั้นเป็นคนมาที่หลังน้องของขวัญน่ะเชื่อฟ้าให้น้อยที่สุดเพราะว่าฟ้าไม่ใช่คนในครอบครัวส่วนคนที่น้องของขวัญควรจะเชื่อมากที่สุดก็คือตัวของเธอเองเพราะว่าเธออุ้มท้องน้องของขวัญมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดเลยและอยู่กับน้องของขวัญมาก่อนใครบอกรักน้องของขวัญก่อนใครคนที่น้องของขวัญต้องเชื่อมากที่สุดนั่นคือตัวของเธอและเรื่องราวก็ตัดมาที่หมอวันหลังจากที่เขานั้นกลับจากออฟฟิศป้านวลก็บอกกับเขาว่าตอนนี้หมอรีนั้นกินยาแล้วก็เข้านอนไปแล้วและเธอจะไปเตรียมพายให้กับหมอวันและหมอวันก็เอาเสื้อให้กับป้านวลซึ่งป้านวลนั้นก็ได้กลิ่นว่ามันมีกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงป้านวลจึงบอกไปว่าเมื่อไหร่จะเลิกทำตัวแบบนี้สักทีนะวันและหมอวันเขาก็เดินเข้าไปในห้องนอนแต่กลับไม่เจอหมอรีเขาจึงเดินเข้าไปในห้องน้องของขวัญและเห็นว่าหมอรีนั้นหลับอยู่เขาจึงเข้าไปเขย่าร่างของหมอรีแต่เธอนั้นก็ไม่ตื่นหมอวันจึงพูดออกไปว่าทนอีกหน่อยนะรีคุณใกล้จะได้สบายแล้วหลังจากนั้นหมอวันก็เดินออกไปซึ่งหมอรีเธอก็ไม่ได้หลับและก็ได้ยินทั้งหมดที่หมอวันนั้นเพิ่งพูดออกมาหลังจากนั้นหมอวันก็ไปกินพายที่หมอรีนั้นเตรียมเอาไว้ให้และหมอวันนั้นก็มีอาการสลึมสลือแล้วก็หลับไปและหมอรีเธอก็เดินลงมาข้างล่างเหมือนเธอนั้นจะออกไปไหนเพราะเธอนั้นถือกระเป๋าอยู่เธอจึงได้รู้ว่ายาที่หมอวันนั้นให้เธอทานมีผลทำให้เธอนั้นหลับแล้วก็มีอาการอ่อนเพลียและตื่นมาจะมีอาการมึนๆหมอรีจึงพูดกับหมอวันที่กำลังหลับอยู่ว่าถ้าพรุ่งนี้คุณตื่นมาและมีอาการมึนงงคุณจะรู้สึกแบบไหนบ้างถ้าคุณต้องตื่นมาแบบนี้ในทุกๆวันหลังจากนั้นหมอรีเธอก็ออกไปโบกรถและเธอก็ไปข้างนอกซึ่งรถคันนั้นก็คือรถของสจีนั่นเองหมอรีนั้นขอให้สจีพาเธอไปที่ออฟฟิศพอเธอนั้นบอกกับสจีไปว่าเธอต้องการจะจับให้ได้เรื่องระหว่างความสัมพันธ์ของหมอวันกับฟ้าสจีจึงบอกว่าและถ้าเกิดว่าหมอรีรู้ว่าฟ้ากับหมอวันนั้นแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันหมอรีจะทำอะไรกับฟ้า หมอรีจึงบอกไปว่าก็ต้องไล่ออกสิทำแบบนี้ได้ยังไงกินบนเรือนขี้รดบนหลังคาซึ่งก็ทำให้สจีนั้นถึงกับตกใจเพราะเธอก็ทำแบบนั้นเช่นเดียวกันหลังจากนั้นสจีก็พาหมอรีมาที่คลินิกซึ่งหมอรีก็ให้สจีช่วยหาแฟ้มประวัติคนไข้เก่าๆให้กับเธอและหมอรีเธอก็เข้าไปค้นในห้องซึ่งตัวของเธอนั้นก็มีอาการลุกลี้ลุกลนเพราะว่ายังตั้งสติไม่ได้เธอจึงพยายามตั้งสติให้ได้แล้วก็ค้นในจุดที่มันสำคัญส่วนสจีนั้นเธอก็ภาวนาว่าอย่าให้หมอรีเจอหลักฐานเกี่ยวกับเธอที่มีอะไรกับหมอวันเลยหลังจากนั้นหมอรีเธอก็ได้เจอกับลิ้นชักที่มันล็อกอยู่เธอจึงไปค้นตรงเสื้อทำงานของหมอวันจนได้เจอกับกุญแจเธอจึงมาเปิดมันส่วนหมอวันนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมาในกลางดึกและเขาก็สลบลงไปอีกครั้งหลังจากนั้นหมอรีที่เปิดลิ้นชักออกมาได้เธอก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมากเพราะในลิ้นชักนั้นมันมีรูปภาพของหมอวันที่ถ่ายพวกสาวๆเอาไว้สาวๆพวกนั้นล้วนแต่เป็นคนไข้ของหมอวันทั้งนั้นเลยที่เขาสะบัดเฮสาวๆพวกนั้นแล้วก็เก็บรูปเอาไว้หมอรีนั้นตกใจเป็นอย่างมากเธอตะโกนเรียกสจีให้เข้ามาในห้องนี้ซึ่งสจีเธอก็หยิบรูปพวกนั้นขึ้นมาดูแล้วก็เห็นว่ามันเป็นรูปสาวๆที่ถูกหมอวันนั้นแอบถ่ายในตอนสะบัดเฮกันนั่นเองหมอรีนั้นตกใจเป็นอย่างมากเธอถึงกับร้องไห้ออกมาและถามว่าทำไมหมอวันต้องทำแบบนี้ด้วยทำแบบนี้กับคนไข้ของตัวเองได้ยังไงมันผิดจรรยาบรรณแพทย์ซึ่งขณะนั้นเองสจีเธอก็ได้เห็นรูปของตัวเองที่กำลังถูกสะบัดเฮแบบแนวมาสุคิสเธอจึงรีบเอารูปของเธอนั้นซ่อนเอาไว้ไม่ให้หมอรีนั้นเห็นหมอรีเธอจึงนึกย้อนไปในตอนที่นภานั้นบอกว่าหมอวันนั้นเป็นพ่อของเด็กในท้องของเธอเธอจึงบอกกับสจีให้ช่วยหาประวัติแฟ้มเก่าๆซึ่งในประวัตินั้นมันมีแปดคนแต่แฟ้มมันหายไปแฟ้มหนึ่งซึ่งนั่นก็คือแฟ้มของนภาตามชื่อที่อยู่ตรงกล่องทำให้หมอรีนั้นถึงกับซูดเมื่อได้รู้ว่าหมอวันนั้นก็มาหาแฟ้มประวัตินี้เหมือนกันและเขาก็เอาแฟ้มนี้ไปหมอรีเริ่มปฏิปต่อเรื่องได้ว่าฟ้ากับนภาอาจจะเป็นคนคนเดียวกันหลังจากนั้นหมอวันเขาก็ตื่นขึ้นมากลางดึกอีกครั้งด้วยอาการมึนงงและเขาก็เดินไปที่ห้องน้องของขวัญแต่ยังเห็นว่าผ้าห่มนั้นมันยังคลุมตัวของหมอรีอยู่เหมือนว่ามีใครบางคนนอนอยู่ตรงนั้นและน้องของขวัญก็ตื่นขึ้นมาถามพ่อของเธอไปว่ามีอะไรหรือเปล่าคะคุณพ่อแต่หมอวันก็บอกว่าไม่มีอะไรและเขาก็กลับไปที่ห้องนอนแล้วก็สลบเหมือไปซึ่งในผ้าห่มของน้องของขวัญนั้นนั่นคือตุ๊กตาหมีนั่นเองภาพที่หมอรีได้เห็นพวกคนไข้ของหมอวันเธอนั้นยังคงจดจำมันได้ดีหมอรีจึงมาถามกับป้านวลไปว่าเมื่อก่อนนั้นหมอวันนั้นเป็นคนยังไงและชีวิตของเขานั้นเป็นยังไงบ้างป้านวลจึงเล่าให้ฟังว่าหมอวันน่ะถูกครอบครัวของตัวเองเอามาทิ้งไว้ที่มูลนิธิก่อนหน้านี้เพียงแค่พามาเล่นหลังจากนั้นก็ทิ้งเอาไว้แล้วก็ไม่กลับมารับเป็นปีๆแต่หลังจากนั้นวันหนึ่งก็มีของขวัญมาส่งให้กับหมอวันแล้วเขียนข้อความว่า Happy Birthday ขอให้วันนั้นเป็นคนดี หลังจากนั้นโทรศัพท์ของหมอรีก็ดังขึ้น คนที่โทรเข้ามานั่นคือหมอรุ่นน้องของหมอรีที่ฝากให้ถามเรื่องยา ซึ่งเธอนั้นก็มีคำตอบอะไรบางอย่างที่เรียกให้หมอรีนั้นออกไปคุยด้วย หมอรีเธอจึงเดินเข้ามาในห้องที่หมอวันนั้นหลับอยู่ และเธอก็บอกกับหมอวันไปว่าไม่รู้ว่าในอดีตคุณเคยขาดอะไรมาบ้าง แต่การที่คุณทำแบบนี้กับรีมันมากเกินไป และเธอก็ออกไปข้างนอก ไปพบกับหมอรุ่นน้องของเธอส่วนหมอวันนั้นก็ตื่นขึ้นมาด้วยอาการมึนงง และเขาก็ถามกับป้านวลไปว่าหมอรีไปไหน ป้านวลจะบอกไปว่าหมอรีนั้นพาน้องของขวัญออกไปข้างนอก ส่วนหมอวันนั้นก็ตกใจเมื่อได้รู้ว่าตอนนี้มา สิบเอ็ดโมงแล้ว เขามีนัดกับเซลล์ที่ออฟฟิศ ซึ่งเซลล์ของหมอวันก็เป็นเซลล์สาวสวยที่จะเอายามาขายให้กับหมอวัน ซึ่งเธอก็มาโวยวายกับสจีว่าเมื่อไหร่หมอวันจะมาสักที แต่สจีก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เซลล์สาวสวยคนนี้จึงบอกไปว่าหมอวันนั้นไม่เคยผิดนัดเธอ นัดก็ต้องเป็นนัด และเธอก็โทรไปหาหมอวัน ซึ่งหมอวันก็บอกว่าเขากำลังจะมา เซลล์คนนี้พยายามพูดเยาะเย้ยใส่สจี สจี เธอจึงเบือนหน้าหนีแล้วก็เดินออกไป แต่เธอนั้นก็ไปแอบอยู่ตรงเสาเพื่อจดรายละเอียดว่าเซลล์คนนี้กำลังคุยอะไรกับหมอวัน ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นคำสั่งของหมอรีที่ให้ช่วย เซลล์คนนี้กำลังคุยกับหมอวันเกี่ยวกับเรื่องยาที่เอามาส่งให้กับหมอวัน ซึ่งนั่นมันเป็นยาตัวที่หมอวันนั้นเอาให้กับหมอรีกินนั่นเอง ยาตัวนี้มันเป็นยาค่อนข้างที่รุนแรง ถ้าเกิดว่ากินเข้าไปมากๆ จะมีผลต่อร่างกายของคน อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตไปเลยก็ได้ ซึ่งสจีนั้นเธอก็ฟังไปด้วย แล้วก็จดไปด้วย ขณะนั้นเอง เซลล์คนนี้ก็เดินมาหาสจี แล้วก็บอกว่าเธอจะออกไปหาหมอวันข้างนอก เรื่องราวตัดมาที่หมอรีที่มาคุยกับหมอรุ่นน้องของเธอ ซึ่งหมอรุ่นน้องก็บอกว่ายาตัวนี้มันเป็นยาชนิดเดียวกัน แตกต่างกันที่สีเฉยๆ ถ้ากินเข้าไปมากๆ นั่นก็คือการกินยาเกินขนาดนั่นเอง มันอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย ซึ่งเมื่อหมอรีได้ยินเช่นนั้น เธอก็ตกใจเป็นอย่างมาก ที่รู้ว่าสามีของเธอกำลังจะฆ่าเธอทางอ้อม เธอจึงกลับมาร้องไห้ที่บ้าน เสียใจหนักมากๆ ที่รู้ว่าสามีที่เธอรักมาตลอด ไม่เคยซื่อสัตย์กับเธอ แถมยังจะวางแผนฆ่าเธออีกด้วย เรื่องราวตัดไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอาทิตย์ เขาเป็นเจ้าของศูนย์รถ ซึ่งขณะที่เขานั้นเข้ามาทำงานตามปกติ เลขาของเขาก็มาบอกกับอาทิตย์ไปว่าเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา มีผู้ชายโทรมาหานภา คนแรกมาถามถึงพนักงานที่มีชื่อว่านภา ส่วนอีกคนหนึ่งถามชื่อนภาเฉยๆ ซึ่งคนแรกที่พูดถึงนั่นก็คือหมอวันที่โทรมาวันก่อนนั่นเอง เรื่องราวย้อนไปเมื่อแปดปีก่อนขณะที่อาทิตย์กำลังนั่งทำงานอยู่ เขาก็มีนัดกับพนักงานที่มาสัมภาษณ์งาน เป็นพนักงานขาย ซึ่งเธอนั้นก็คือนภานั่นเอง อาทิตย์จึงดูประวัติการทำงานของเธอ และเห็นว่าเธอนั้นเคยเป็นพนักงานขายที่อื่นมาก่อนหลายๆที่ นภาจะบอกไปว่าเธอนั้นถูกไล่ออก เพราะหน้าตาของเธอนั้นไม่ดี เขารับพนักงานสวยๆเข้ามาทำงาน แต่นภาเธอก็ยืนยันว่าเธอมีศักยภาพในการทำงานมากๆ เธอนั้นขายแล้วก็พูดจาโน้มน้าวเก่ง แต่ดูเหมือนว่าอาทิตย์จะไม่ค่อยสนใจ อาจจะเป็นเพราะรูปลักษณ์หน้าตาของเธอด้วยเช่นเดียวกัน แต่นภาเธอก็บอกว่าเธอจะขอเริ่มงานวันนี้เลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าเธอนั้นไม่สามารถปิดจ็อบที่จะให้คนจองรถได้ อาทิตย์ไม่ต้องรับเธอเข้าทำงาน ซึ่งอาทิตย์นี้ก็ยอมให้นภานั้นทำ หลังจากนั้นอาทิตย์ก็เลยเดินออกมาแล้วก็ถามกับพนักงานชายไปว่านภานั้นทำงานเป็นยังไงบ้าง พนักงานชายคนนี้จึงบอกไปว่านภานั้นทำงานเก่งมากๆ เธอนั้นปิดจ็อบไปได้สองรายแล้ว มีคนจองรถคันนี้ก็คันที่สองแล้ว ซึ่งก็คงไม่ต้องบอกว่าหลังจากนั้นอาทิตย์ก็รับนภาเข้ามาทำงานที่ศูนย์รถของเขา แล้วเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบัน ขณะที่อาทิตย์ได้นั่งอยู่ในห้องทำงานของเขา พนักงานต้อนรับก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่ามีชายคนหนึ่งมาขอพบ ซึ่งชายคนนั้นก็คือนักสืบที่เอมจิตนั้นจ้างมานั่นเอง เขามาขอคุยกับอาทิตย์เรื่องของนภา และเรื่องราวโฉมโฉดใน อี พี ที่เจ็ดก็ได้จบลง ต้องบอกว่าถ้าได้ดู อี พี นี้เต็มๆนะครับผม ฉากที่หมอรีเนี่ยได้รู้ความจริงในห้องทำงานของหมอวัน เป็นฉากที่บีบหัวใจแล้วก็ลุ้นมากๆเลยนะครับ มันเหมือนเป็นการเปิดเผยทุกอย่างถึงความชั่วร้ายของสามีที่เธอนั้นรักมาตลอด แต่หลังจากนี้แหละครับผม ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย เพราะนักสืบที่เอมจิตนั้นจ้างให้ตามหานภากำลังจะได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของนภาแล้ว ว่าเธอนั้นไปทำอะไรมา ทำไมเธอถึงกลายเป็นฟ้าได้ และอดีตของเธอคืออะไรกันแน่ และหมอรี เธอจะจัดการกับหมอวันสามีสุดชั่วร้ายของเธออย่างไร มาติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับผม เนื้อหาในคลิปนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ลวงหลอกลวงหลอกและไม่จำเป็นต้องแสดงหรอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ